มีคนอยากรู้ไหมครับว่าเมื่อเราครบ ห้าสิบห้า แล้ว วันเกิดเรามาถึงแล้ว เราไปยื่นประกันสังคม เงินชราภาพที่เรารอมานาน กว่า สิบห้า ปีนะครับ หรือน้อยกว่านั้นจะได้เมื่อไหร่ กี่วัน สามสิบ วัน หกสิบ วัน หรือมากกว่านั้น ลองรับชมรับฟังในคลิปได้เลยครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่หมอมาทำคลิปที่มีคน inbox มาหาพี่หมอสูงอันดับต้นๆเลย คือเขามักจะถามว่าพี่หมอครับ ผมอายุ ห้าสิบห้า แล้ว พี่หมอขาหนูอายุ ห้าสิบห้า แล้ว จะไปขอเงินคืนเลยได้ไหม แล้วจะใช้เวลานานเท่าไหร่ จะใช้แบบฟอร์มอะไรนะครับ พี่หมอเตรียมข้อมูลมาให้นะครับ ก็ เอ่อ มีข้อมูลนะครับ เดี๋ยวจะรวบรวมให้ แล้วก็จากการที่พี่หมอพยายาม ค้นคว้า แล้วก็พยายามหาคำตอบนะครับ อันดับแรกครับ อธิบายก่อนว่าเงินชราภาพคืออะไรนะครับ เงินชราภาพก็คือเงินที่ผู้ประกันตนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะครับ ส่งไปในแต่ละเดือนเดือนเดือนนะครับ ประกันสังคมจะเก็บเป็นส่วนๆไปนะครับ มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า เก็บเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวโดยพบว่ามาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า จะเก็บอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ มาตรา สี่สิบ จะเก็บให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ส่งนะครับ มีเฉพาะทางเลือก ที่ สอง และ สาม นะครับ ทางเลือก สอง เก็บ ห้าสิบ ทางเลือก สาม เก็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แต่ว่า ตัวของมาตรา สี่สิบ นะครับ มีเฉพาะบำเหน็จชราภาพนะครับ ส่วนมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ เอ้ย สาม สาม สามเก้า นะครับ มีทั้งสองมาตรา ไอ้มีทั้งสองแบบก็คือเงินบำเหน็จและบำนาญชราภาพนะครับ ตอนนี้กลับมาที่คำถามครับว่า จะเข้ารับเงินชราภาพได้ยังไงนะครับ ตอบง่ายๆครับ ก็ แล้วแต่มาตรานะครับ มาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า กำหนดอายุไว้ที่ ห้าสิบห้า มาตรา สี่สิบ กำหนดอายุไว้ที่ หกสิบ ปีนะครับ อันดับแรกต้องอายุถึงก่อนนะครับ ตามกฎหมายปัจจุบันนะครับ ถึงแล้ว ทุกมาตราจะต้องทำยังไง ต้องสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะครับ ตอนนี้ สิ้นสุดยังไงก็คือมาตรา สามสิบสาม ต้องออกจากงานนะครับ นายจ้างไปแจ้งกับประกันสังคมว่า ผู้ประกันตน ได้ลาออกแล้วหรือลาออกให้นะครับ ส่วนมาตรา สามสิบเก้า ไปลาออกเองได้เลยครับนะครับ ส่วนมาตรา สี่สิบ เช่นกัน เมื่อคุณครบ หกสิบ แล้วไปลาออก แต่ต้องดูนะครับ คุ้มหรือไม่คุ้ม หรือจะกลายเป็นผู้ประกันตนต่อดีสำหรับมาตรา สี่สิบ นะครับ ตอนนี้มาดูฮะว่าจะได้เงินคืนอย่างไรและเมื่อไหร่นะครับ พี่หมอมีทำบทความเอาไว้นะครับ ในชื่อบทความที่ชื่อว่า นับจากยื่นสิทธิ สิทธิประโยชน์ชราภาพจะได้ใช้ จะใช้เวลากี่วันได้รับเงินบำนาญครั้งแรกนะครับเพราะว่าเฉพาะบำนาญที่มีครั้งแรกนะครับส่วนบำเหน็จ <laughs> รับครั้งเดียวจอดจบนะครับก็ต้องตอบว่าอย่างที่เล่าให้ฟังนะครับว่า เอ่อตอนนี้มาดูนะครับคนที่มีสิทธิ์รับบำนาญกับบำเหน็จนะครับคนที่รับบำนาญคือคนที่ส่งนะครับกฎหมายบังคับอยู่ส่งเกินหนึ่งร้อยแปดสิบ ส่งไม่ใช่เกินส่งตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบงวดขึ้นไป คนมาตราสามสิบสามและสามสิบเก้า สี่สิบไม่มีบำนาญนะครับ จะได้รับเป็นบำนาญชราภาพนะครับ ส่วนคนที่ส่งต่ำกว่านั้นนะครับจะได้รับเป็นเงินก้อนเดียวเรียกว่าบำเหน็จชราภาพนะครับ แล้วก็แต่ละส่วนคิดยังไงนะครับส่วนของบำนาญชราภาพนะครับของมาตราสามสาม สามสิบเก้ากฎหมายปัจจุบันยังกำหนดให้คิดจากฐานเงินเดือนนะครับ สูงสุดที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เฉลี่ย ของหกสิบเดือนสุดท้ายเอามาคิดเป็นฐานเงินเดือน จ่ายสิบห้าปีนะครับจ่ายที่ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคน หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าครบสิบห้าปีก็คือ สามพัน บาทนะครับ ต่อเดือนนะครับส่วนเกินคิดให้นะครับเหมือนโบนัสให้ปีละ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆสิบสองเดือนนะครับถ้าไม่ครบสิบสองเดือนปัดทิ้งอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ณ ปัจจุบันปีสี่สองถึงปีหกห้านะครับ คนที่ได้รับบำนาญชราภาพสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย บาทครับพี่หมอคำนวณไว้แล้วนะครับมีอาจจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปย้อนคลิปหรือว่าย้อน ตัว บทความให้ดูอีกทีนะครับส่วนบำเหน็จชราภาพคิดยังไงนะครับบำเหน็จชราภาพก็คิดจากเงินสะสมของลูกจ้างนะครับคือผู้ประกันตนบวกกับนายจ้างมาตราสามสิบเก้าก็คือทั้ง หกเปอร์เซ็นต์ เป็นของตัวเองนะครับแต่ก็จะมีส่วนของมาตราสามสิบสามที่มาตราสามสิบเก้าเคยอยู่มาด้วยถ้าคุณส่งไม่ครบส่งไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบงวดคุณจะได้รับเป็นเงินก้อนเลยบวกกับนะครับดอกเบี้ยรายปีนะครับซึ่งปีหกห้าตอนนี้เดือนเอ่อเมษายนปีหกห้าปรากฏว่ายังไงฮะ ยังไม่ได้มีการประกาศ ดอกผลนะครับหรือว่าอัตราผลประโยชน์ออกมาแต่อย่างไรนะครับจริงๆเขาบอกว่าก็จะประกาศตั้งแต่เดือนมีนานะครับนี่ผ่านมาแล้วนะครับก็ยังไม่ประกาศนะครับเพราะฉะนั้นพี่หมอมีสูตรคำนวณให้นะครับเดี๋ยวลองไปคำนวณกันนะครับตามสูตรคำนวณที่พี่หมอส่งให้นะครับเป็นการทบต้นทบดอกนะครับมีคนถามมาเยอะเลยช่วงนี้ ก็รับ ด้วยเงินต้นและ เงินต้นและดอกนะครับเงินต้นก็ประกอบด้วยของผู้ประกันตนและของนายจ้าง นะครับบวกกับดอกผลส่วนนั้นนะครับกฎหมายเขียนไว้อย่างนั้นยังแปลกใจว่าทำไมไม่ให้ส่วนของ รัฐบาลนะครับที่จะให้ผู้ประกันตนเพราะงั้นคนที่รับบำเหน็จชราภาพจะไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ ชราภาพจากรัฐบาลนะครับอ่ะตอนนี้มาถึงไฮไลท์ของตัวคลิปนี้ละถามว่า แล้ว ยื่นแล้วสมมติเกิดวันนี้นะครับพรุ่งนี้ไป แล้วจะเป็นยังไง ง่ายๆครับคนรับบำเหน็จชราภาพนะครับเขาเขียนเอาไว้นะครับในตัวประกาศนะครับคนที่รับเป็นบำเหน็จชราภาพ จะได้รับเงินสามสิบวันนะครับเดี๋ยวพี่หมอพี่หมอแทรกให้ชัดเจนนะครับสามสิบวันภายในสามสิบวันทำการเพราะงั้นเดือนหนึ่งมีสามสิบวันแต่ไม่ใช่สามสิบวันทำการครับมันก็คือต้องบวกไปอีกนะครับเดือนหนึ่งมีวันหยุดอยู่แปดวัน นะครับก็ต้องนับไปสามสิบวันทำการนะครับก็น่าจะเดือนเศษๆนะครับก็น่าจะได้เงินก้อนทั้งหมดเลยส่วนนะครับอันนี้คือไฮไลท์ละตั้งใจฟังดีๆนะครับคนรับบำนาญ คิดยังไงนะครับ พี่หมอเคยก็เพราะลองไปอ่านดูนะครับในตัวบทความพี่หมอนะครับก็คือคนที่รับบำนาญนะครับ คุณจะได้รับเร็วที่สุด อย่างไรก็คือเขาบอกนะครับว่า เขาจะนับเดือนแรกนะครับสมมุติคุณเกิดวันที่สามสิบเอ็ดนะครับของเดือนคุณก็ไปยื่นวันที่หนึ่ง พอไปยื่นวันที่หนึ่งนะครับสมมุติเดือนนี้เป็นเดือนเมษายนนะครับก็พอครบสามสิบเมษายนรับเป็นหนึ่งเดือนคุณครบเดือนคุณโชคดีนะครับ คุณสามารถมายื่นครบเดือนเขานับเดือนแรกแต่เดือนแรกเนี่ยจะไปให้ในวันถัดไปนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบห้าพฤษภาคมนะครับตัวบำนาญชราภาพจ่ายเงินเหมือนจ่ายเงินเดือนฮะจ่ายเงินเดือนบริษัทชั้นนำจ่ายก่อนสิ้นเดือนประกันสังคมมีนโยบายจ่ายเงินให้กับผู้ประกันตนนะครับผ่าน การโอนผ่านบัญชีการโอนผ่านพร้อมเพย์นะครับเดี๋ยวนี้ ตัวพร้อมเพย์แบบประชาชนก็จ่ายทุกๆวันที่ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นเร็วสุดนะครับ จะต้องเป็นใครฮะคนที่เกิดวันที่สามสิบเอ็ด นะครับเดือน มกรานะครับ คุณจะครบเดือนนะครับวันที่หนึ่งกุมภาถึงยี่สิบแปดมีนาทั้งหมด ยี่สิบแปดวันนะครับแล้วคุณก็บวกไปอีกยี่สิบห้าวันนะครับก็คือวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้ามีนานะครับ คุณก็ จะบวกไปทั้งหมดห้าสิบสามวันฮะ คนเพราะฉะนั้นข้อแนะนำก็คือเมื่อถึงวันเกิดคุณแล้ววันรุ่งขึ้นคุณควรรีบไปแจ้งเลยนะครับคุณก็จะได้ เร็วที่สุดนะครับประมาณอย่างที่พี่หมอบอกนะครับคนที่เกิดหนึ่ง ไอ้ไม่ใช่เกิดหนึ่งนะครับเกิดวันที่สามสิบเอ็ด มกราไปยื่นหนึ่งกุมภามันจะครบนับครบเดือนเต็มวันวันที่ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้ากุมภานะครับเพราะฉะนั้น ปีไหน ที่มี วัน ยี่สิบแปด วันในเดือนกุมภาคุณจะใช้เวลาประมาณสัก ห้าสิบสาม วันนะครับในการ เข้าถึงเงินชราภาพก้อนแรกครับนะฮะเพราะฉะนั้นคนทั่วๆไปนะครับที่เกิดในเดือนที่มี สามสิบ วันนะครับคุณก็จะใช้เวลาทั้งหมด ห้าสิบห้า วัน ถ้ามี สามสิบ วัน คุณก็ใช้เวลาทั้งหมด ห้าสิบหก วันครับเพราะงั้นเร็วที่สุด ก็คือมี ห้าสิบสาม นะครับสำหรับคนที่ เกิดในวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็เดือนกุมภาพันธ์มี ยี่สิบแปด วัน ถ้ามี ยี่สิบเก้า วันก็คือ ห้าสิบสี่ วันนะครับถ้ามีเดือนไหนมี สามสิบ วัน คุณก็จะได้รับ ในระยะเวลา ห้าสิบห้า วันนะครับถ้าคุณเกิดในเดือนที่ มี วัน สามสิบเอ็ด วัน คุณก็คือ ห้าสิบหก วันนั่นเอง แต่ถ้าคุณเกิดระหว่างนั้นนะครับ เขาไม่นับเดือนแรกครับ อันนี้พอเข้าใจไหมฮะ สรุปก็คือ เงินชราภาพประกันสังคมกี่วันได้ ก็ประกอบไปด้วยนะครับ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก อันนี้คือเร็วสุดครับ ห้าสิบหก วัน ห้าสิบสาม วันนะครับ หลังจากนั้นถ้าคุณเกิดในไม่ใช่วันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ คุณก็ต้องบวกไปในเดือนแรกที่เขาตัดทิ้งนะครับ เข้าใจไม่เข้าใจยังไง หรือว่าคิดว่ามันเป็นธรรมหรือยุติธรรมไหม ก็ลองช่วยคอมเมนต์ให้ฟังนะครับสำหรับคนที่จะรับเงินชราภาพในเดือนนี้ ปีนี้ขอให้ทุกคนได้เร็วที่สุดครับ สวัสดีครับ